สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับรายการที่สนุกที่สุดในโลก DAVINCI เกมวรรณคดีไทย นี่วันนี้ DAVINCI ของเรามาแบบไม่ธรรมดา เมื่อครูภาษาไทยมาจัดรายการ DAVINCI ก็ต้องเอาเคล็ดลับสนุกสนุกเกี่ยวกับภาษาไทยมา และวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับผู้เข้าแข่งขันทั้งห้าท่านที่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งความรู้ด้านวรรณคดีไทย ตัวละครไทยจะมีใครบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ท่านแรกแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะการ์ตูนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพงค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปิงปองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องควีนค่ะ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาฟังกติกากันก่อนค่ะ กติกานะคะ DAVINCI ของเราจะขึ้นรหัสภาพมาทั้งหมด สิบ รหัสภาพ แต่ละภาพเนี่ยจะมีคำใบ้ซ่อนอยู่ ถ้าทุกคนสามารถคิดออกว่ารหัสภาพนั้นเชื่อมโยงมาเป็นคำไหน เป็นชื่อใครในตัวละครในวรรณคดี ทุกคนสามารถยกมือส่งเสียง หรือว่าทำสัญญาณแปลกๆ ให้พิธีกรรับรู้ได้เลยค่ะ พร้อมกันแล้วยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรก ข้อแรกเป็นรหัสภาพสี่พยางค์ เรามาจับเวลากันเลยค่ะ
ภาพแรกใช่ลูกจันทร์หรือเปล่าคะ
ไม่ทราบนะคะ
รูปที่สามน่าจะเป็นครูนะครูครู
หก ห้า สี่
เป็นวัวแลบลิ้นหรือเปล่าคะ
ครู ครูอะไรเอ่ยจันอะไรอ่ะ
ตอบค่ะ
สาม น้องแพงเชิญค่ะ
จันทโครบค่ะ
อุ๊ย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ จันทโครบซึ่งเป็นตัวละครชายในวรรณคดีไทยที่มีความเก่งกล้าไปเรียนวิชากับฤาษี ฤาษีเมื่อเห็นว่าเรียนสำเร็จสำเร็จแล้วก็ให้พระอบมา เมื่อได้พระอบแล้ว กำชับว่าห้ามเปิดก่อน แต่ระหว่างทางจันทโครบเนี่ยตื่นเต้นอยากรู้ว่าด้านในเนี่ยเป็นอะไร ก็เลยเปิดออกมา เจอนางโมราผู้มีความสวยงาม แล้วก็ทำให้เกิดการแย่งชิงกับโจรป่าจนเกิดเป็นเหตุเพศภัยอย่างที่พระฤาษีได้เตือนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตึ้ง เออ ภาพนี้
อะไรคะเนี่ย
น่าสนใจ
ออกสื่อได้เหรอคะเนี่ย
ที่สองนี่ใครอะคะ
เป็นภาพที่ความรู้ค่ะ
เป็นเปรตหรือเปล่าคะ
ความรู้เป็นความรู้ ไม่ล่อแหลม
มันจะแปลว่าอะไรกันคะเนี่ยภาพ
ไม่ล่อแหลมเลย
ปกปิดมิดชิดอยู่
ที่สองนี่ถ้าไม่ล่อแหลม
ปาดเสี่ยวเลยนะคะเนี่ย
ปวดท้องเหรอคะหรือยังไง
ภาพที่สองดิฉันเพื่อนเพื่อนอันแรกเหมือนกา
กาอะไรอะ
ตอบค่ะ
สี่
กา
เออไม่รู้กาอะไรกาปวดท้องเหรอ
เลยค่ะ
สาม
มั่นใจมากค่ะขอตอบค่ะ
กาลีหรือเปล่า
ตอบได้เลยค่ะน้องแพร่หมายเลขสอง
แพรตอบค่ะ
เฮ้ย
กากีค่ะ
วิ จะเป็นยังไงนั้นเอ้ยนากากีถูกต้องค่ะ ภาพแรกนะคะก็คือคนกำลังกากากบาทอยู่และกีเป็นศัพท์เฉพาะของเยาวรุ่นแห่งคนเมืองทิพย์เท่านั้นที่จะรู้อ่าเป็นคำคำศัพท์ที่บัญญัติโดยแม่หญิงลีนั่นเองนะคะกีก็คือดังภาพอ่า
เดี๋ยวอีฉันจะไปดูค่ะ
กี
ไว้สาแม่ค่ะไว้สาแม่
นากากี
คืออะไรอ่ะ
อืมนางกากีเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษกว่านางในวรรณคดีคนอื่นๆคือมีกลิ่นกายที่หอมมากเมื่อใครได้จับต้องเนี่ยก็จะติด หอมติดไปเลยหอมติดมือโจมาโลนก็ทำไม่ได้ชาแนลก็ทำไม่ได้
กับน้ำหอมดีออะไรมันจะติดทนกว่าคะพิธีกร
รูปกากีเซ็กซี่มากเลย
ดีอก็ทำไม่ได้มันติดเจ็ดวัน
ต้องสุดยอดมากๆ
อ่า ต่อไป ภาพแรกนี่เป็นตัวละครจากละครเรื่องหนึ่งดังอยู่นะคะเรื่องนี้แล้วก็
อย่างอย่าง
เรื่องอะไรคะ
ฉันอีฉันไม่รู้จักค่ะแต่เคยอ่านผ่าน
ไม่ได้ค่ะพูดไม่ได้ค่ะ พูดคือรู้พูดคือรู้อ่าภาพ
รู้สึกจะเป็น
ฉันรู้ภาพ
ที่สอง
ช่องวันอ่ะเพื่อน
แรกค่ะแต่ว่า
นะคะเนี่ยพระเอก
เพื่อน
แต่ว่าภาพที่สองคือใครคะภาพที่สอง
น้องไทก้ารู้จักค่ะ
อุ้ยอย่าบอกสิอย่าบอก
น้องมีย่าหรือเปล่าคะ
พูดแบบนี้รู้เลยนะคะคุณพรยมนไม่ได้นะคะคุณพรยมน
ก็ตอบมาอ่ะรู้ก็ตอบมา
อุ๊ยขอโทษค่ะ
<laughs> แพ้รู้ตอบมา
แต่ว่าถึงถึงอย่างนั้นแล้วก็ก็ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ห้า
อีฉัน
ค่ะตอนนี้
ไม่ทราบว่าเขามาจากเรื่องอะไรอะคะ
อีฉันจะลองตอบค่ะ
สาม
ขอคำใบ้ค่ะขอเปิด
ควีนจะตอบอ่ามาค่ะน้องควีน
ค่ะ อีฉันว่าภาพแรกมันน่าจะชื่อนางบุษบาค่ะแล้วก็เออเขาบอกว่าไม่เอาไทก้าไม่เอาไม่เอาไทยแสดงว่ามีก้าแล้วก็ไอ้นั้นน่าจะเป็นโละโละโละล้างสต็อกเออเอาเป็นว่าดิฉันตอบว่าบุษบาก้าโละค่ะ
อ่า เออ และบุษบาก้าโละเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะบุษบา
ใคร
เดี๋ยวนะคะมาจากเรื่องอะไรคะบุษบาก้า
ก้าโละ
เขาคือใครอะคะ
โลเนี่ย
ทุกคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ
รู้จักแต่บุษบาสารีอะ
เออจริงๆแล้ว เรียกได้ว่าเทียบได้เป็นบุคคลคนเดียวกันเลยก็ได้เพราะว่ามาจาก วรรณคดีเรื่องดาหลังซึ่งมีความคล้ายกับอีหนาวนั่นเองอ่าจริงๆแล้วมีเหมือนกันเลยแต่ว่าคนแต่ง นำไปเขียนคนละแบบ แต่ว่าที่จริงเลยการดำเนินเรื่องก็เหมือนกันอ่าตามนี้ไปกันที่ข้อต่อไป
เขามีเขามีเพลงด้วยนะคะเขามีเพลงด้วยนะคะเมื่อกี้
อะไรอะ
อยากให้ปิงปองร้องให้ฟังอะค่ะ
เขามีเพลงด้วย ฉันชื่อบุษบา
เพลงอะไร
ไม่ใช่ค่ะนั้นนิโคเพโอ
ไม่ใช่ละ
อ๋ออ๋อโทษค่ะโทษค่ะ
อ่าต่อไปภาพแรกเป็นภาพของนักร้องขวัญใจน้องแพร และ
เขาคือใคร
ขอขอขอโชว์เพลงก่อนได้ไหมคะขอโชว์เพลงก่อน
เขาคือใคร
อยากให้แพรร้องค่ะ
นุ้ยสุวีนาไหมคะ
พ่อแพรร้องมาเลย
นุ้ยสุวีนา
เชิญค่ะ
มาลอกกันใส่แล้วคันใจไม่รัก คำร้องฮักไม่รัก
ค่ะ อันดาว่า
เออ
ใช่ไหมอ๋อพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอันดาตกงานค่ะ
เออ
มองแว็บแรกนึกว่านุ้ยสุวีนาค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
อ่ามา
หลุดชื่อไปแล้วอะค่ะแย่จัง ตายแล้ว
ห้า สี่ สาม
ไอ้ย
สอง หนึ่ง หมดเวลา นี่เป็นไม่ใช่หน้าที่ของพวกคุณอีกต่อไป
อะไรอ่ะ
เป็นหน้าที่ของทีมสติล ท่านผู้ชมทางบ้านที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ คอมเมนต์มาเลยด้านล่าง สองพยางค์จับเวลา
จอกหรือเปล่าคะจอก
สิบ
จอกหรือเปล่าคะ
คุณ
ค่ะ
จอก
กลัวคนไม่รู้ว่าเป็นคนใต้อะฮะกลัวคนไม่รู้ว่าเป็นคนใต้
ค่ะ เอ่อขอขออนุญาต
เขียงแก้ว
เก้า
เดานะคะ
แปด
ขออนุญาตเดาค่ะว่า
เอ้าการ์ตูนเดามาค่ะ
น่า เดาว่าน่าจะเป็นแก่นแก้วหรือเปล่าคะเพราะนั่นคือแก่นไม้นะคะและนั่นก็คือแก้วน่าจะเป็นแก่นแก้วหรือเปล่า
แต่ว่าที่บ้านฉันเรียกว่าจอกนะคะใช่
และ แก่น
ที่ว่าหนู
หรือเปล่า
จอก
เรียกเขียงค่ะ
ปิงปองตอบแก่นจอก แก่นแก้ว แล้วก็เขียงแก้ว อ่า มาดูกันว่าคำตอบไหนคือถูกต้อง ไป สรุปคือนางแก่นแก้ว
อ๋อ
เคยได้ยินชื่อกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
คือจะบอกว่านางมีความสามารถพิเศษในการเล่นซีน
ก็คือใครคะ
นิดหน่อย แล้วก็ไม่เด่นด้วย แต่ว่าทำให้คนทั้งโลกทั้งประเทศเนี่ย คิดว่าขุนช้างเป็นคนรักเดียวใจเดียว นางมีความสำคัญ
อืม
เพราะนางคือภรรยาคนแรกของขุนช้าง ซึ่งได้ป่วยและเสียชีวิตไป ขุนช้างก็เสียใจ แต่ว่าไม่นานมาก็คือหลังจากนั้นก็มาเจอกับนางวันทอง ก็ตกหลุมรัก ก็ไปแย่งขุนแผนมาจนเกิดเรื่องบานปลายอย่างที่ในละครเกิดขึ้นนั่นเอง มา สามพยางค์
เฮ้ย
สมุดช็อปนา
จับเวลา
รู้แล้วรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เหรอ
มาค่ะ
ปิงปองรู้เร็วมาก
รู้แล้วค่ะ
ปิงปองตอบมาค่ะ
สมุดโท
มั่นใจมากเลยค่ะข้อนี้
โน้ต
อ่ะมา
สมุดสมุดเหรอ
สมุด
แรกนะคะเป็นแบบเขาเรียกสมุดนะคะสมุดนะคะแล้วก็ทีวีไดเรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอ่อ
โท
โฆษณาอ่าแล้วก็กากบาทนาขอตอบว่า สมุดโคตรค่ะ
และสมุดโคดเป็นคำตอบที่
ใช่หรอก ใช่หรอกค่ะ ใช่หรอกค่ะ
ถูกต้องซึ่งสมุดโคดเนี่ย
เก็บลัง
เป็น วรรณคดีประเภทคำชั้น ซึ่ง สมุดโคดเนี่ยเป็นเป็นตัวละครที่เหมือนกับ ขึ้นชื่อได้ชื่นชื่อเรื่องเทพอุ้มสง ซึ่งใครรู้บ้างว่าเทพอุ้มสงคืออะไร คือการที่สมุดโคดเนี่ยออกไปคล้องช้างก่อน
อ่ะ
ตอนแรกไปคล้องช้างไปอยู่ในป่า เทพธิดา เทวดา ผ่านมาเห็น
ของฉัน
อุ๊ย นอนคนเดียวเปล่าเปลี่ยวเอกา คิดยังไงให้วุ่นวายดีกว่า ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ร้องเพลงผิด
อ๋อ โอเค
แล้วก็เห็นก็เลยไปอุ้มนาง
แล้ว
นางพินทุมมาวดีมา สมกัน สมนี้ก็คือให้เออ
สงกรานต์อุ๊ย
รักกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็
อ๋
อ๋อ
พอตื่นมาเนี่ย
อ อ๋อ
อืม พอตื่นมาเนี่ย ทุกคนก็แยกย้าย เพราะว่าเทวดาพากลับ พากลับปุ๊บ ทุกคนก็นางพินพินทุมมาดีเนี่ย ก็คือยังแบบยังนึกถึงอยู่ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปวาดภาพ วาดภาพมา แล้วจนปรากฏว่า อ๋อ นี่แหละ คนที่เราไปเจอ เจอเป็นสมุดโคตรค่ะ สาม
ไม่ใช่
ขนงขนง
อะไรอ่ะวีวีเชฟ
สอง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง
อุ๊ยปิงปองเหมือนจะรู้
หนึ่งนิดนึง
รู้แล้ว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 
ปิงปอง
หนึ่งนิดหน่อย
ฟังรู้อีกแล้วนะคะตอนนี้
ตลอดเลยอ่ะ
นายปิงปองได้เหรอ
คุณพิมมณีตลอดเลย
พิธีกร
ผิดค่ะปิงปองผิดค่ะปิงปองผิด
มียากกว่านี้ไหมคะแบบมียากกว่านี้ไหมคะ
อืมขิงมากค่ะ
อยากมาปิงปองตอบมา
ตอบว่าอ่ะอันนี้นะคะคางเนี่ยอ่าไวโพสก็จะเป็น อ่าอันนั้นนะคะแล้วก็ขอตอบว่า
อันไหน
หนุมาน
อะไรคะ
อันนั้นคืออะไรอันนั้นคืออะไร
อันนั้นคืออะไรคะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
หนุมานเป็นคำตอบที่
หนุมาน
โอ้
ถูกต้องนะคะ ซึ่งเป็นทหารเอกของพระรามก็ว่าได้เลยเพราะว่าเก่งทั้งเรื่องรบและเรื่องรัก เรียกได้ว่ารบก็ไม่แพ้ รักแพ้ก็ไม่พัง เพราะมีเมียมาการันตีถึง ห้าพันหก คน
โอ้
ซึ่ง ห้าพันหก คนนี้
เขามีเมียในทุกพื้นที่ที่เขาย่างก้าย่างก้าวเลยเหรอคะ
ถ้านับ ถ้านับเป็นปีนะคะ สมมุติว่า หนึ่งคนหนึ่งวันก็มีไปถึง สิบสี่ ปีเลย แต่ว่าหนุมานเนี่ย จะมีใครบ้างที่พิเศษพิเศษนะที่คัดมา แล้วทุกคนอาจจะช็อกได้ก็คือนางมณโฑเป็นหนึ่งใน ชายาของหนุมานด้วย
อ๋อ
เนื่องจาก หนุมานเนี่ยต้องการแก้แค้นทศกัณฐ์ปลอมตัวแปลงร่างไปไปทำลายพิธีเหมือนกับไปทำลายพิธีของทศกัณฐ์ก็เลยไปแอบมีอะไรกับนางมณโฑอืม
ร้ายมากนะคะร้ายมากค่ะนุมาน
แล้วก็อีกห้าคือจริงๆที่ที่เด่นๆเนี่ยจะมีหกคน เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรง เอ่อรายละเอียดนะคะ แล้วก็ห้าพันที่เหลือเนี่ยเป็นนางสนมที่ได้รับพระราชทานมาจากพระราม เอ่อตอนที่ทำศึกกรุงลงกาเสร็จอ่า ครบแล้ว
พระรามไปหามาจากไหนคะ <laughs> พระรามไปหามาจากไหนจะหญิงทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย
Three hundred and forty-six minutes later.
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกกันหรือเปล่า
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกค่ะ
ค่ะ
ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าได้ความรู้เยอะอ่ะ
แต่คิดว่า
ให้ทุกคนพูดทีละคนดีกว่า
เอออยากมีแบบยากกว่านี้นะคะ
เมื่อกี้ตอนทางบ้านจะติวนะทุกคนหน้าแบบ
โอ้
เมื่อกี้เราออมมือให้ค่ะออม
การแสดง
การแสดง
มือ
ค่ะที่จริงก็รู้
อ่า
เออ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าเออก็ก็ต้องแกล้งผิดบ้างอะไรบ้าง
อยาก อยากให้ชาวอยากให้แบบ
อยากให้คนอื่นตอบกันบ้างอะค่ะ
มีส่วนร่วมอะ
ใช่ค่ะ
แจก
ค่ะ
ต้อง
ค่ะแจก
อยากให้ทางบ้านมีส่วนร่วมด้วยอ๋อทางเราก็จะฝากว่าถ้าทุกคนคิดว่าแน่กว่าห้าคนนี้
เรียนรู้ที่จะให้โอกาสคนอื่น
ให้คอมเมนต์มาเลยค่ะด้านล่างว่าอยากให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรทำ DAVINCI ประเภทไหนหรืออยากให้มีต่อ อี พี สองอ่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเรา ส่วนวันนี้ คนที่ชนะได้แก่ ให้เขาเฉลยตัวเองนะคะเต้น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  กด number one ให้ตัวเองค่ะ
น้อง ปิง
น้องปิงปองนะคะ
ยังไงคะ
อ่า น้องปิงปอง
ใส่หมวก
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา นักศึกษาเอกภาษาไทย นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย และวันนี้ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย